สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ กับช่อง Tarot with Tul ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมอ่าวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหกโมงเย็นนะครับผมอ่าเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิด วันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมสวัสดีชาววันศุกร์ทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า เก้าพัน ท่านแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลาหกโมงเย็นนะครับกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นช่วงคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครที่มีอยากจะเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time เดี๋ยวผม ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับและก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงความรักของชาวคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนนี้เอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับอ่ะขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดวันศุกร์นะครับประจำเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนมีคู่ ที่เกิดในวันศุกร์ สำหรับชาววันศุกร์นะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมประมาณปลายเดือนมีนาคมเนี่ยความรักของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมมีการดูแลเอาใจใส่ของคุณกับคนรักของคุณเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับอ่ะเป็น The Empress นะครับผมคนรักของคุณดูแลเอาใจใส่คุณดีแล้วก็มีการเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันนะครับผมมีการแบบว่าดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานกันแล้วนะผมหรือถ้าคนไม่ได้เป็นคนที่แต่งงานกันแล้วก็ตามนะผมจะมีลักษณะของการที่เหมือนกับค่อนข้างที่จะหวานค่อนข้างที่จะโรแมนติกกับคนรักของคุณมากพอสมควรเลยนะครับผมดูแลประดุจดั่งเป็นเจ้าหญิงนะครับผมถ้าตัวคุณเป็นผู้ชายนะหรือถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงก็ตามนะผมคุณจะดูแลกับเขาเนี่ยแบบว่าโอ้โหประดุจดังแม่ดูแลลูกเลยนะครับผมแล้วก็มีการใช้ความใจเย็นปรับสมดุลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีซะด้วยนะครับผมสำหรับชาววันศุกร์ช่วงนี้ดวงความรักของคุณนะประมาณตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยค่อนข้างจะมีความแบบว่าเหมือนกับปรับจูนกันได้เป็นอย่างดีนะผมดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะผมค่อนข้างจะเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีนะผมแล้วก็เข้าสู่ต้นเดือนเมษายนความรักของคุณก็ยังค่อนข้างจะหวานค่อนข้างจะโรแมนติกนะเป็นหนึ่งถ้วยแล้วก็เป็นสิบเหรียญขึ้นมาแล้วผมแปลว่าค่อนข้างจะเป็นส่วนเติมเต็ม ซึ่งกันและกันนะครับผมค่อนข้างจะมีความสุขกับความรักมากๆแล้วผมสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนเมษายนเดือนนี้นะครับผมค่อนข้างจะมีความสุขค่อนข้างจะมีความหวานแหววดูแลกันและกันเป็นอย่างดีเติมเต็มความรักให้กันและกันเป็นอย่างดีแล้วผมถึงแม้ในบางวันอาจจะมีกระทบกระทั่งอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะผมแต่ไม่ไม่ถัดมาสมมติคุณทะเลาะกันวันนี้พรุ่งนี้คุณก็จะคืนดีกันได้อย่างรวดเร็วนะผมค่อนข้างจะมีความเอาใจใส่ดูแลกันดูแลซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีนะผมแล้วก็ในเดือนเมษายนนี้นะผมคุณจะใช้เหตุผลซึ่งกันและกันมากกว่าใช้อารมณ์นะครับผมมันจะเป็นช่วงที่ความรักคุณค่อนข้างจะหวานแหววนะครับผมค่อนข้างจะมีการพูดคุยกันรู้เรื่องนะผมค่อนข้างจะพูดคุยกันถูกอกถูกใจแล้วก็ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะครับผมช่วงนี้ดวงความรักของชาววันศุกร์เนี่ยน่าจะอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมคุณและคนรักของคุณเนี่ยน่าจะมีการเติมเต็มซึ่งกันและกันใจเย็นกันและกันนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่กับครอบครัวกับความรักให้เป็นอย่างดีนะผมไปไหนก็หวานนะผมมองตอนนี้ดูค่อนข้างจะโลกเป็นสีชมพูสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณใช้เหตุใช้ผลมากกว่าใช้อารมณ์เป็นหลักนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาววันศุกร์นะครับว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกในเดือนเมษายนนี้นะครับผม สำหรับชาววันศุกร์นะครับผมค่อนข้างจะเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันมากพอสมควรนะถึงแม้ในบางคู่นะครับผมอาจจะมีปัญหาบ้างนะอาจจะมีปัญหาบ้างว่าคนรักเก่าอาจจะมาพัวพันกับคุณสักหน่อยนะครับผมอาจต้องระวังนิดนึงนะว่าคนรักเก่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งฝ่ายคนรักของคุณหรือว่าฝ่ายของคุณเนี่ยอาจจะเข้ามาแบบพยายามแทรกแซงพยายามที่จะทำให้ความรักของคุณสั่นคลอนอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วคุณและคู่ของคุณจะไม่ได้แบบว่ากระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะผมคุณจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะมั่นคงซึ่งกันและกันมากพอสมควรนะครับผมสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาววันศุกร์มีสองเรื่องนะผมปัญหาเรื่องคนเก่าที่อาจจะมัวผูกพันหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่อาจจะไม่ได้มีให้กันมากพอสมควรก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆอย่างที่บอกว่าดวงความรักของคุณในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาพัวพันอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่ก็ไม่สามารถที่จะบั่นทอนคุณและคนรักของคุณได้เลยนะผมคุณและคนรักของคุณยังมีความมั่นอกมั่นใจซึ่งกันและกันอยู่นะผมยังมีการที่ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะครับผมถึงแม้จะมีใครพยายามเข้ามาสอดแทรกคุณหรือคนรักของคุณก็ตามแต่ก็ไม่สามารถบั่นทอนความรักของคุณได้นะผมสิ่งที่จะต้องระวังก็คือในเรื่องของเวลาเนี่ยนะผมอาจจะต้องจัดสรรเวลาให้ดีหน่อยนะผมอาจจะต้อง <coughs> จำอ่าอะไรครับจัดสรรเรื่องเรื่องเรื่องเวลาว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะงานการหนักนอกมากไปหน่อยทำให้ไม่ได้มีเวลาให้กับคนรักมากเท่าที่ควรแล้วอาจจะทำให้เกิดช่องว่างทำให้คนเก่าไม่ว่าจะเป็นคนรักของคนรักของคุณหรือว่าทางฝั่งคุณก็ตามเข้ามาสอดแทรก ความรักของคุณก็ตามนะผมโดยรวมๆแล้วคุณและคนรักของคุณยังรักกันดีอยู่แต่ว่าอาจจะต้องจัดสรรเรื่องเวลาอาจจะต้องปิดพื้นที่ช่องว่างไม่ให้ใครเข้ามาสอดแทรกได้โดยเฉพาะกับคนรักเก่าๆหรือกับอดีตเก่าๆที่จะทำให้คุณและคนรักของคุณเนี่ยสั่นคลอนซึ่งกันและกันได้นะผมแต่โดยรวมๆแล้วนะผมความรักของคุณยังคงมั่นคงและแน่นแฟ้นกันดีอยู่นะครับผมไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาก็ยังสามารถประคับประคองกันไปได้เพียงแต่ว่าคุณหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะต้องคุยกันเรื่องเวลาเวลาอะไรนิดนึงแล้วก็ต้องไว้ใจคนรักคุณให้มากๆสักนิดนึงก็จะดีมากๆสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ก็ระวังปัญหาเรื่องความแทรกแซงนะผมจากการที่เราอาจจะมีเวลาให้กันน้อยไปนิดนึงนะครับผมทำให้อาจจะคนโกงคนเก่าคนคุยเก่าอาจจะเข้ามาแทรกแซงนะผมแต่อย่าได้กังวลไปนะผมเพราะว่าคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยยังมีความมั่นคงซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับผมถึงใครจะพยายามมาสอดแทรกเพียงไหนก็ไม่สามารถทำอะไรคุณหรือคนรักของคุณได้นะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูคนที่มีคนคุยสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างนะครับผมอ่ะขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันศุกร์ ในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุย ของคนที่เกิดในวันศุกร์ นี้ด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักของคนที่มีคนคุยเนี่ยช่วงนี้นะครับผมดวงความรักของคุณกับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าที่ควรเลยนะครับผมคนที่คุณคุยเนี่ยดูเหมือนเขาจะเปิดทางหรือว่าคุยกับใครค่อนข้างจะหลายคนเท่าที่ควรนะครับผมเหมือนกับว่าคุณโฟกัสนะคุณตั้งใจนะผมคุณตั้งใจที่จะจริงจังอะไรต่างๆนานาแต่ดูท่าทางเขาเนี่ยจะเปิดตัวเองมากเกินไปหน่อยนะผมแล้วก็มีตัวเลือกมากเกินไปสักนิดนึงนะผมทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่มั่นคงไม่แน่นอนกับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เอาซะเลยนะผมแล้วก็คุณค่อนข้างจะรู้สึกท้อแท้หรือคิดว่าไม่อยากที่จะไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอาซะเลยนะผมคนที่คุณกำลังโฟกัสเนี่ยไม่ให้ความชัดเจนกับคุณเลยแล้วก็ในบางทีเนี่ยอาจจะไปเจอว่าเขาแบบว่าคุยกับคนเยอะเกินไปหรือว่าอาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตของเขาเยอะมากเกินไปนะผมทำให้คุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายค่อนข้างจะรู้สึกว่าเอ้ยการที่คุยกันต่อในครั้งนี้มันไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณเลยนะเป็น The Moon ขึ้นมาคู่กับตัวแปดถ้วยนะครับผมในช่วงต้นเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบว่าค่อนข้างจะหงุดหงิดแล้วก็ท้อแท้ท้อถอยเอาซะมากๆนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนนะอาจจะเป็นการสิ้นสุดกับการคุยกันของคนที่คุณกำลังโฟกัสก็เป็นได้นะผมอ่ะแต่อันนี้ก็เป็นดวงส่วนรวมนะอย่างที่ผมได้ได้ได้กล่าวไว้ในทุกๆครั้งนะครับผมอันนี้ก็เป็นดวงส่วนรวมนะครับผมคนที่คุณคุยนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยไม่ให้ความชัดเจนกับคุณเลยแล้วดูท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยไม่น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ในเดือนเมษายนเนี้ยอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะตัดสินใจที่จะตัดจบกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าอะไรต่างๆเนี่ยดูค่อนข้างจะแย่แล้วก็ดำดิ่งลงไป ทุกๆวันนะครับผมไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณแถมยังคุยกับคนนู้นคนนี้หลายๆคนนะครับผมทำให้คุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายนะทำให้ครั้งในเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะเป็นการสิ้นสุดกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะผมเอาบทสรุปออกมาเป็นเดสนะผมในช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวคนที่มีคนคุยสำหรับดวงความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้นะครับผมโอ้โห เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะครับผมเพราะว่าความขาดความสม่ำเสมอของคนที่คุณคนคนที่คุณกำลังโฟกัสนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมเขาชอบมามาหายหายนะผมชอบไม่ให้ความชัดเจนและคุณก็ชอบไปจับได้อยู่บ่อยๆว่าเขาแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นไม่ได้ชัดเจนหรือว่าไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะผมและคุณก็เบื่อการจะต้องต่อสู้แข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับใครหลายๆคนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนเมษายนนี้นะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะผมก็ต้องทำนายตรงๆตามหน้าไพ่นะผมเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะครับผมเป็นเดือนแห่ง The Fool นะเป็นเดือนแห่งการตัดจบของความสัมพันธ์หรือว่าเดือนแห่งการที่ว่าคนคุยที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยเฮ้ยปล่อยมันไปเถอะปล่อยให้มันเขาไปหาใครที่เขาใช่นะผมคุณจะมีอิสระจากเขาสักทีนะผมแล้วก็คุณจะได้เริ่มต้นใหม่หรือว่ามีชีวิตใหม่นะผมไม่ว่าจะมีชีวิตใหม่กับคนอื่นหรือว่ามีชีวิตใหม่กับชีวิตโสดของคุณก็ตามนะผมแต่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์สักทีนะผมแล้วก็คุณจะสามารถที่จะตัดอกตัดใจจากคนคนนี้ที่มีแต่เรื่องราวให้คุณปวดหัวมีแต่ความเสียใจมีแต่ความไม่ชัดเจนให้คุณสักทีนะครับสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม ก็ผมก็ต้องทำนายตามหน้าไพ่แล้วผมเพราะว่าพลังงานค่อนข้างจะออกมาลบเกือบทุกใบเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์สำหรับคนที่มีคนคุยยังไงถ้าหากว่าคุณตัดจบความสัมพันธ์กับเขาได้ก็ขอให้คุณได้เริ่มต้นใหม่กับใครบางคนในเร็วๆนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของคนโสดสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างนะครับผมอ่ะขอดวงความรักของชาวโสดที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับสำหรับชาวโสดนะครับ สำหรับดวงความรักของคนโสดนะครับผมดวงความรักของคนโสดนะครับผมในช่วงปลายเดือนเมษายนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยคุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะให้ความรักความสัมพันธ์กับครอบครัวเป็นหลักนะผมคุณเปิดตัวเองไหมคุณค่อนข้างจะเปิดตัวเองนะผมแต่ใครที่เข้ามาหาคุณเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับครอบครัวคุณเป็นหลักนะผมคุณจะไม่รู้สึกว่าเออไม่อยากที่จะไม่อยากที่จะไปคบกับใครแล้วทิ้งครอบครัวของคุณนะครับผมการที่จะมีใครเข้ามากับชีวิตกับความรักของคุณเนี่ย จะต้องมองไปในอนาคตและจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของคุณให้ได้นะผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมครอบครัวจะมาก่อนสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์สำหรับชาวโสดนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาหาคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงนี้นะผมในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เมษายนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่จริงจังจริงใจแล้วก็มองไปในอนาคตและก็พร้อมที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณได้นะครับผมแล้วก็ในช่วงของต้นเดือนเมษายนถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมนะผมก็จะมีคนเข้ามานะแต่ถามว่าจะถูกอกถูกใจคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมจะเป็นคนที่คุณเหมือนกับได้อยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ได้แล้วเอาสักเก้าเต็มสิบนะครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่คุณจะได้เริ่มต้นพูดจาหรือว่าเริ่มต้นพูดคุยกับเขานะผมเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับเขาประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับผมแล้วเขาก็น่าที่จะเป็นคนที่ดูลุกเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ไม่ใช่น้อยนะครับผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีนะผมมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมจะเป็นหนุ่มหรือสาวเจ้าเสน่ห์นะผมค่อนข้างจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละครับผมจะเป็นจุดที่คุณไม่ค่อยจะมั่นใจเขาสักเท่าไหร่นะผมทำให้คุณได้ให้เขาได้แค่ประมาณสักเก้าเต็มสิบนะครับผมเพราะคุณจะไม่ค่อยจะมั่นใจว่าเฮ้ยคนคนนี้จะเป็นคนที่จริงจังหรือเปล่าเขาจะมีใครหรือเปล่าตัวเปล่ารอบเปลือยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ดูลุคแบบว่าค่อนข้างจะมีเสน่ห์เอาซะมากๆนะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแต่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผมแล้วก็จะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเริ่มต้นหรือว่าอยากจะลองเปิดตัวเองดูอีกสักครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าชาววันศุกร์เนี่ยต้องการคนที่จริงจังจริงใจนะผมเพราะฉะนั้นแล้วลุคของเขาที่ดูแบบว่าดูเจ้าชู้ดูคารมดีดูแบบว่าดูเหมือนจะหว่านเสน่ห์ไปทั่วนี่แหละครับผมทำให้คุณไม่ค่อยจะมั่นใจกับเขาสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเดือนเมษายนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเขาจะเป็นยังไงอีกสำหรับคนที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนเมษายนนี้นะครับผมสำหรับคนที่โสดนะครับ อ่ะขอดวงความรักคนโสดนะครับผมโอ้ โอ้คนคนนี้นะครับผมอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้นะผมเพราะมี Chariot ขึ้นมานะผมหรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากก็เป็นไปได้อย่างที่บอกนะเขาน่าจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีความเพียบพร้อมในอะไรหลายๆอย่างมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงพอสมควรนะครับผมถ้าเป็นผู้ชายหรือหรือว่าผู้หญิงก็ตามผมอาจจะเป็นคนที่ผิวสองสีสักหน่อยแล้วผมแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีอายุสักนิดนึงนะครับผมหรืออาจจะเป็นเด็กที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆก็เป็นไปได้นะผมแต่ที่แน่ๆเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานค่อนข้างจะมั่นคงนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าเขาเป็นคนที่เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆสาวๆเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของตัวเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาครับผมแปลว่าคุณจะต้องไปแข่งแย่งแข่งขันมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนคนนี้แต่ถามว่าเขาจะจริงจังกับคุณไหมเขาก็จริงจังกับคุณในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวคุณเองแล้วผมอาจจะไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่เพราะดูลุคของเขาหน้าที่จะเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ดูเจ้าเสน่ห์มากพอสมควรแต่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะแต่ถามว่าคุณจะถึงขั้นที่แบบว่าตกลงปรงใจคบกับเขาเลยไหมอาจจะยังนะผมอาจจะเป็นลักษณะที่เริ่มเริ่มคุยกันไปก่อนนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์สำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับผมอาจจะมีคนเข้ามานะผมคุณจะถูกใจเขาไม่น้อยแต่ก็จะมีอะไรบางอย่างที่ติดๆอยู่สักนิดนึงนะผมเรื่องลุคของเขานี่แหละครับผมทำให้คุณไม่ค่อยจะมั่นใจกับเขาสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับในวันนี้ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดในวันศุกร์เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tulด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tulก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ